วันนี้ผู้ว่าสระแก้วชี้แจงทุกประเด็นนะครับยืนยันว่าก่อนหน้านี้มีแต่ fake news ออกมาเช่นผู้ว่าเป็นคนสั่งให้เปิดด่านมีการนำเข้าส่งออกสินค้าผ่านด่านยืนยันว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์ไทยกัมพูชายังไม่เคยมีการเปิดด่านเลยและมอบหมายให้นายอำเภอไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ลง fake news แล้วพร้อมทั้งขีดเส้นตายภายในวันที่ 10 ตุลาคมครับชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาต้องย้ายออกจากพื้นที่ถ้าเขาไม่ยอมออกต้องให้เขาทำแผนมาว่าแล้วจะออกเมื่อไหร่แล้วส่งเข้าที่ประชุม GBC และให้รัฐมนตรีกลาโหมเป็นคนคุยต่อว่าทำไมถึงไม่ออกและให้ทางกลาโหมสั่งมาในพื้นที่ว่าจะทำอย่างไรต่อนี่คือกระบวนการและขั้นตอนไม่ใช่ว่าจะเอาปืนไปไล่ยิงเขาหรือจะไปไล่เขาออกเลยทันทีมันไม่ได้ผู้ว่าสระแก้วบอกว่าหน้าที่ของผู้ว่าตอนนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นตัวแทนของรัฐบาลเพราะจะเห็นว่าฝ่ายกัมพูชาเขาตอบโต้เราทันทีทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตและผู้ว่าอยากเห็นภาพที่ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ไปให้จบในสมัยของท่านผู้ว่าครับ